ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านกัลยาณมิตร นี่ไม่ใช่รายการธรรมะค่ะทุกท่านค่ะเอ่อเป็นรายการพาเที่ยวดูที่ค่ะนะคะ วันนี้จอมพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งของเราพิกัดแปลงนี้อยู่ที่คลองสิบเอ็ดค่ะ ทุกท่านค่ะนะคะเอ่ออยู่ไม่ไกลจากวัดป่าคลองสิบเอ็ดหรือว่าคำชะโนดสองประมาณไม่เกินสามกิโลค่ะก็ถึงที่ดินแปลงนี้ชุดนี้เป็นที่ดินชุดเฟสสองของเราค่ะอยู่ในซอยมิตรแท้เฟสสองเนาะแล้วก็แปลงนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะแปลงนี้ต้องเรียกว่าเป็นแปลงสุดท้ายแล้วเพราะว่าชุดนี้ของเรามีทั้งหมด สี่แปลงด้วยกันนะคะขนาดสองร้อยตารางวานิดๆค่ะอย่างแปลงนี้เป็นแปลง เอ หนึ่ง แปลงสุดท้ายแล้วค่ะ สองร้อยสี่จุดห้า ตารางวาราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อตารางวาต้องเรียกว่าแปลงสวยๆแปลงนี้ค่ะคือ เก้าแสน นิดๆ เก้าแสน ต้นๆค่ะนะคะคุณลูกค้าค่ะ แปลงนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงที่ดีงามดีงามอีกหนึ่งแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะเนื่องจากว่าถนนหน้าแปลงนะคะถนนหน้าแปลงนี้เป็นทางสาธารณะแล้วค่ะนะคะแล้วก็ มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะคะมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะคะแล้วก็ ไฟฟ้าประปาก็อยู่หน้าแปลงดึงใกล้ๆตรงนี้เลยค่ะนะคะที่ตรงนี้ต้องถือว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่มองหาที่ดินเอาไว้ทำเป็นบ้านสวนหรือว่าจะทำเป็นโกดังก็ได้เหมือนกันค่ะที่แปลงนี้เนาะนะคะขนาด สองร้อยสี่จุดห้า ตารางวาอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าค่ะที่สวยๆแปลงงามๆแบบนี้เนาะก็ สี่พันห้าร้อย บาทต่อตารางวาก็เหมือนเดิมค่ะนะคะดีงามเหมือนเดิม สดได้ ผ่อนได้เอาที่คุณลูกค้าเบิกบานใจเนาะเพราะว่าของจอมนี่ก็คือแบบว่าตามใจค่ะตามใจคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะซื้อสดเลยก็ได้เลยหรือว่าจะผ่อนไว้ก่อนก็ได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเอ่อพาให้ดูสิ่งแวดล้อมค่ะนี่ค่ะมีเพื่อนบ้านแล้วเนี่ยค่ะ นะคะมีเพื่อนบ้านทำเป็นบ้านสวนน่ารักน่ารักอยู่ใกล้ๆกันค่ะ อ่าตรงนี้ก็มีค่ะนะคะตรงนี้ก็มีต้องเรียกว่าแปลงนี้ดีงามมากค่ะนะคะมีเพื่อนบ้านแล้วนะคะแล้วฝั่งนี้เขาก็มีรั้วรอบขอบชิดนะคะไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงนะคะพิกัดอยู่ที่ เลียบคลองสิบเอ็ดหนองเสือนะคะฝั่งตะวันตกค่ะทางเข้ามาจะเป็นมีป้ายเล็กๆเขียนว่าซอยมิตรแท้อยู่ไม่ไกลจากคำชะโนดสองหรือว่าวัดป่าคลองสิบเอ็ดไม่ไกลมากสักประมาณ สามกิโลได้ค่ะสามกิโลได้ก็ถือว่าใกล้ค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านไหนที่มาทำบุญแถวคลองสิบเอ็ดเนาะวัดโปรยฝนหรือว่า คำชะโนดสองนะคะก็แวะเวียนมาดูที่ตรงนี้ได้ตรงนี้คือซอยมิตรแท้เฟสสองของเราแล้วเป็นแปลงสุดท้ายค่ะคุณลูกค้าค่ะ สองร้อยสี่จุดห้า ตารางวา ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะอันนี้คือเป็นเฟสสองนะคะคุณลูกค้าค่ะแปลงนี้คุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้เหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ คุณลูกค้าสามารถนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดิน ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า เดี๋ยวเราไปดูเฟสสามกันอีกค่ะอยู่ไม่ไกลกัน